10 ข้อนี้เป็นสิ่งที่คุณจะได้เห็นจากคนที่เขาเบื่อหรือหมดใจกับคุณ ต่อหน้าที่เจอกันที่ไปเดทกันเอาเฉพาะแค่ช็อตนี้เท่านั้นนะคนที่กำลังไปทานข้าวดินเนอร์คุณหรือกินกาแฟคุณหรือคนที่เดทกับคุณในตอนนี้ถ้าเขารู้สึกเบื่อ ถ้าเขารู้สึก หมดใจนี่คือข้อแรกครับปึ้งแรกคือ ไม่ได้โฟกัสที่คุณแต่มองแต่อย่างอื่นรอบตัว มองคนนู้นเดินผ่านคนนี้เดินผ่านมองหมามองแมว มองทุกอย่างครับนะฮะ ยกเว้นตัว คุณนะตัวเรานะครับ ข้อ2ครับผม ปึ้ง2นะฮะ ถามอยากทานอะไรไหมตั้งแต่มาเจอกันนะครับ ไม่อยากทานอะไร ครับ ไม่อยากทานอะไรนึกไม่ออกจะกินอะไรโอเคมันเป็นเรื่องปกติอย่างผมก็นึกไม่ออกเวลาถ้าจะไปทานข้าวใครตกแล้วแต่เขาแต่อันนี้คือ ไม่อยากกิน ไม่อยากกิน3สัญญาณข้อ3คือเขาเหม่อ นะครับคิดถึงแต่เรื่องอื่นๆมานั่งกับคุณเนี่ย นอกจากไม่โฟกัสคุณแล้วมองหมามองแมว ยังเหม่อ พอไม่มีหมามีแมวเดินยังคิดเรื่องอื่นๆ4ครับผมถ้าไม่เหม่อไม่รู้จะเหม่อทำไมเล่นมือถือ <coughs> เล่นมือถือคุยโทรศัพท์ ในระหว่างที่อยู่กับคุณ ไม่ได้นับว่าเพื่อนโทรมาคุยแป๊บเดียวอะไรก็ตาม เล่นมือถือนานนานนานก้มเล่นจนไม่โฟกัสคุณไม่สนใจคุณว่าคุณจะเป็นละตายร้ายดีอย่างไร 5ปึ้งถ้าไม่มีมือถือจะเล่นหรือเล่นเธอเล่นจนแบตหมดแล้วนะครับเธออาจจะหันข้าง หรือหันหลังให้หรือ นอกจากไม่ค่อยสบตาไม่ค่อยสบหน้าแล้วนะ หันไปทางอื่นเฉียงไปทางอื่น ลักษณะท่าทางของคนที่หันข้างให้คุณเวลาที่คุณคุยอะไรด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าเขาเบื่อชัดเจนมากข้อ6ไม่สบตาเลยครับ เป็นคนที่คุยแล้ว นอกจากมือถือไม่มีหันข้างแล้วนะหันหน้ามาก็หลบตาเรา นะครับอาการนี้ผู้หญิงเห็นชัดมาก ข้อ7ครับผมปึ้ง7นะครับ ไม่ค่อยได้ยิน ฮะอะไรนะ ไม่ค่อยได้ฟังนะครับไม่รู้ว่าเราคุยอะไรกับเขา นะครับ ได้ยิน แบบหูทวนลมอ่ะ ไม่ใส่ใจที่จะฟังสิ่งที่เราคุยด้วยนะครับก็8ปึ้ง8นะครับถามคำ ตอบคำถามคำหนึ่งตอบคำหนึ่งตอบเพื่อให้มันจบไปตอบเพื่อให้มันจบประโยคไปจะได้ไม่ต้องถามอะไรแล้วก็เหม่อต่อมองอย่างอื่นต่อไปไม่โฟกัสนะครับข้อ9ครับผม ปึ้ง9นะครับมีหนังสือหรือแมกกาซีน อ่านวนแล้วก็วนอีกนะครับ ข้อ10ปึ้ง10นะครับหน้าตาออกอาการอึดอัดเลยชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับเบื่อครับ อึดอัด รู้สึก อยากจะให้มันจบๆไปอ่ะคืออยากจะแบบกินเสร็จๆไปแล้วรีบกลับบ้านหรือว่าแยกย้ายกันดีกว่าเมื่อคุณเจอสัญญาณเหล่านี้ประกอบกันทั้งหมดนะฮะ โอกาสที่คุณจะถูกชิ่งหรือโอกาสที่ไม่ได้เดทกันอีกมีสูงมากหรืออาจจะต้องจบความสัมพันธ์ในไม่ช้า มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับผมโค้ชแม็กซ์ นฤพนธ์และ Live to Love ครับผมสวัสดีครับ ปึ้งปึ้งปึ้งครับผม